กรณีของ TTCL คุณสุภชัยครับ เช้าวันนี้ก็มีการเปิดเผยข้อมูลผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กรณีที่ไป ลงนามในสัญญาก่อสร้างโครงการ ขนาดใหญ่ที่ประเทศเวียดนามนะครับ
ครับ
ประเภทโครงการเนี่ยเป็นธุรกิจปิโตรเคมีนะครับ มูลค่าอยู่ที่ สี่พันสามร้อย ล้านบาทขอบเขตของงานคือการออกแบบวิศวกรรม
ครับ
จัดซื้อเครื่องจักรวัสดุอุปกรณ์
อือฮึ
ก่อสร้างและทดสอบการเดินเครื่อง ระยะเวลาของโครงการอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เดือน
อืม
อันนี้เป็นโครงการเย็นหุงปิโตรเคมีคอล นะครับที่ประเทศเวียดนาม
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทาง TTCL นะครับก็เติมเต็ม
ครับ
Big Lot เข้าไปอีก สี่พันสามร้อย ล้านบาทจะทยอยรับรู้ในช่วง สอง ปีกับอีก ห้า เดือน
อืม
นับจากนี้
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหม่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เอง TTCL เอง เมื่อประมาณสักปลายมิถุนายนที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนี่ย เพิ่งได้รับงานก่อสร้างโครงการ ที่เป็นโครงการโรงกลั่นชีวภาพของทางบางจากนะ ก็มูลค่าเนี่ยประมาณสัก
อืม
ห้าพัน ล้านบาทนะครับ ก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบวิศวกรรมจัดซื้อเครื่องจักรวัสดุการก่อสร้างการก่อสร้างและการทดสอบการเดินเครื่องนะครับ งานของบางจากที่เป็นโรงกลั่นชีวภาพเนี่ยใช้เวลาโครงการประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด เดือน เอาง่ายๆคือในช่วงตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหามาเนี่ยก็คือเอาเป็นช่วงสองเดือนเนี่ย ได้รับงานไปสองงานแล้วนะมูลค่ารวมๆก็เกือบๆ
อืม
หนึ่งหมื่นล้านบาทเข้าไปแล้วสำหรับ TTCL นะครับ
ก็ดูราคาหุ้นเองวันนี้ก็ตอบรับเป็นบวกอยู่เล็กน้อยนะครับ
ครับ
เปิดตลาดที่ สี่บาทสามสิบ สตางค์ขึ้นไปไฮ สี่บาทสามสิบสอง
อืม
ก็อาจจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจะจำกัดสักหน่อย
ครับ
นะแต่ก็ถือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นนะสำหรับหุ้น
อ่า
TTCL
อ่าใช่
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เองราคาก็ปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับจากระดับ ห้า บาทกว่าก็มาอยู่ที่ สาม บาทประมาณสัก สามบาทเจ็ดสิบ
ครับ
สามบาทเจ็ดสิบ ปลายๆแล้วก็เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมานะครับล่าสุดเลยตอนนี้อยู่ที่ สี่บาทยี่สิบหก สตางค์ ในแง่ของเงินปันผลนะฮะก็ยังไม่ได้เห็นแต่หากว่านี่แหละครับมีการตุน
อือหือ
backlog เข้าไป
อ่า
เรื่อยๆแล้วก็ทยอยส่งมอบงานให้ได้ครบตามงวดตามกำหนด
ครับ
นะครับก็จะทำให้ผลประกอบการนั้นพลิกกลับมาเป็นบวกได้แล้วก็เมื่อนั้นคงได้เห็น TTCL กลับมาจ่ายเงินปันผลกันอีกครั้งหนึ่ง
อืมนะครับก็ลองติดตามดูนะฮะ สี่พันสามร้อย บวกกับ ห้าพัน ก่อนหน้านี้ก็ เก้าพันสามร้อย ในช่วงสองเดือนนี้เองนะครับ